ถ้าไม่อยากโดนคู่แข่งตัดราคาคุณต้องฟังคลิปนี้ครับ และได้คนประสบปัญหาคือคู่แข่งตัดราคาครับดังนั้นถ้าคุณไม่อยากให้คู่แข่งตัดราคาคุณต้องเข้าใจคอนเซปต์นี้ก่อนครับว่าลูกค้าซื้อด้วย2ปัจจัยครับ1คือ แตกต่าง2คือถูกกว่าครับ บริษัทส่วนใหญ่ที่ตายเนี่ยมันคือบริษัทที่อยู่ตรงกลางครับคือแตกต่างก็ไม่แตกต่างถูกกว่าก็ไม่ถูกกว่าเอาละครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พูดถึงประเด็นนั้นวันนี้เราจะพูดถึงว่าการตัดราคานี่คือถ้าสินค้าคุณมันไม่แตกต่างครับ กลุ่มคู่แข่งก็จะไปเล่นที่ความถูกกว่าดังนั้นถ้าคุณไม่อยากให้โดนการตัดราคาคือเล่นที่ความถูกกว่าเนี่ย คุณต้องไปเล่นที่ความแตกต่าง มันมี3เลเวลครับของความแตกต่างที่คุณสามารถเล่นได้ครับเลเวลที่1นะฮะคือ Product แตกต่างครับสินค้าคุณแตกต่างแต่ผมต้องวงเล็บว่าความแตกต่างนั้นต้องเป็นความแตกต่างที่ลูกค้าให้ความสนใจนะครับไม่ใช่ว่าของเขาสีแดงของคุณสีเขียวแต่ลูกค้าไม่ได้ให้ความสนใจกับสีแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าที่ลูกค้าให้ความสนใจสีแบบนี้สีมีความสำคัญแต่สินค้าบางอย่างลูกค้าไม่ได้ให้ความสนใจกับสีสีถึงแม้จะแตกต่างแต่เป็น point แตกต่างที่ลูกค้าไม่ได้ให้ความสำคัญดังนั้นต้องเป็น point แตกต่างที่ลูกค้าให้ความสำคัญเช่นมีเทคโนโลยีอะไรที่ลูกค้าเนี่ย ให้ความสำคัญเช่นตอนนี้ถ้าเกิดเครื่องฟอกอากาศคุณมันสามารถกรองเชื้อไวรัสโควิดได้เนี่ยครับลูกค้าให้ความสำคัญ แล้วก็ข้อที่2ครับถ้าเกิดสมมติ product คุณหาความแตกต่างไม่ได้ ตัวบริษัทแตกต่างไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละโชว์รูมครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องน่าตลกมากเลยนะครับเพราะเซลล์ขายรถยนต์โดยส่วนใหญ่คิดว่าแค่ product ไม่แตกต่างอย่างเดียวแต่ไม่เคยขายโชว์รูม มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเซลล์รถยนต์ไม่เคยขายโชว์รูมลูกค้าก็กลับไปที่แตกต่างหรือถูกกว่าสุดท้ายไม่แตกต่างนี่ในเมื่อเซลล์เขาบอกซื้อจากโชว์รูมไหนก็ได้เหมือนกันสุดท้ายก็มาที่ ถูกกว่าครับเมื่อมาที่ถูกกว่าปุ๊บลูกค้าก็เล่นไปที่ของถูกต่อรองส่วนลดของแถมอย่างเดียวครับ นี่เป็นความตลกของ วงการขายรถยนต์ครับ เจ้าของโชว์รูมลงทุนนู่นนี่นั่นมหาศาลให้โชว์รูมตัวเองดีแต่เซลล์ ไม่เคยขายโชว์รูมเลยครับ และถ้าเกิดสมมุติว่าสินค้าคุณเนี่ย บริษัทก็บริษัทเดียวกันนะฮะสินค้าเดียวกันเมื่อถึงเลเวล3ครับคุณต้องขายตัวตนของคุณครับยกตัวอย่างเช่นประกันชีวิตยกตัวอย่างเช่น MLM ขายตรงนะครับธุรกิจของคุณเนี่ยแน่นอนครับ product เหมือนบริษัทเหมือนสิ่งที่แตกต่างคือตัวบุคคลเขาอยากจะซื้อกับใครแบบเนี้ยการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ช่วยได้เยอะครับเมื่อก่อนคุณจะเป็นคนเด่นคนดังอย่างน้อยคุณต้องเขียนหนังสือนะหรือคุณต้องออกรายการทีวีคุณต้องออก Pocket Book คุณต้องลงนิตยสารคุณต้องทำหลายอย่างเพื่อโปรโมตตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไปลงการเมืองนะครับเพื่อจะได้มีงบส่วนหนึ่งเอาไปติดป้ายหาเสียง แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ เพราะคุณสามารถ สร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้ด้วยการใช้โซเชียลมีเดียครับ ใช้ Facebook ใช้ IG ใช้ YouTube แม้กระทั่งใช้ TikTok ในปัจจุบันครับ คุณสามารถสร้างได้ นี่คือเลเวลความต่างเลเวลที่ 3 คือเลเวลความต่างแบบบุคคลครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากที่จะขายของแบบไม่โดนตัดราคา ถามตัวเองสิครับว่าคุณสามารถสร้างความต่างแบบไหนได้ให้ลูกค้าให้ความสนใจครับ ผมได้ทำ 600-700 บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการขายการตลาดเนี่ยครับอยู่ใน YouTube Channel Coach Bank Supakit คุณสามารถไปติดตามได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมเนี่ยส่งคลิปใหม่ส่งบทเรียนใหม่ทุกครั้งที่มีบทเรียนการขายและการตลาดทุกวันเวลา 7:30 นคุณสามารถกดติดตามที่แฟนเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจได้ครับ ถ้าคุณต้องการให้เจ้าที่ของผมส่งคลิปไปที่ Line ของคุณทุกครั้งที่มีคลิปใหม่คุณสามารถ @TSI Bank Supakit ครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ